11 โมงครับท่าน
ตอนนี้ทีมงานบั้งแรกกำลังทำการขึ้นฐาน
บั้งไฟจูดก่อน
โดยทีมงาน ส.อุบล
แม่นครับท่าน
โดยเทพเหียนเป็นคนล่าง
ทิศทางลม
บั้งไฟหลายกองเอเร่แล้วแต่ผู้สิล่างบาดนี่ สิเป็นลักษณะแบบใดโปรดติดตามบั้งแรก จูดติดต่อกันสองบั้งซ้อนของทีมงาน ส.อุบล
บนฐานเป็นบั้งไฟขนาดหน้าสอง ได้รับความเมตตาจากพระครูมงคลวัฒน์ วงเล็บหลวงปู่แดง เป็นบั้งไฟเปิดฐาน นำชัยให้กับพี่กับน้องทั้งสูง หรือจะนำชัยให้พี่กับน้องทั้งต่ำ ขอให้ทั้งสูงและต่ำจงโชคดีนะครับ สาม สอง หนึ่ง ไป แป๊บ 5 วิเข้าเมฆ
อ่อนแฮง อ่อนแฮง
พอเห็นส่ำกันนั่นละ
อ่อนยอดคนดำเปื้อๆ จูดสูงขึ้นอีก
ครับ สำหรับกติกานะครับ เมื่อโผล่ออกมา ถ้ารูปลักษณ์ของบั้งไฟบ่สมบูรณ์ จะยุติให้นะครับ นี่เดี๋ยวโยกออกมาแล้วนะครับ 5 วิเข้าเมฆที่เหลือพูนโผล่ไปทางตะเวนนะครับ
อ๋อ ติด
ถ้าหางขาดหรือแยกร่างจะยุติการแสดงนะครับ บั้งไฟไหลฮอดดินมีคะแนนนะครับ เบื้องต้นเข้าเมฆคือเก่าปู
อยากอ่อนจักหน่อย อยากอ่อนจักหน่อย จูดสูงขึ้นอีก
เข้าเมฆคือเก่าครับ
จูดลดลงมา ย่านมันแฮง จูดลด
แต่ว่าก่อนเข้าเมฆสมบูรณ์ทุกอย่างวางแล้ว
4 เซนครึ่ง เออ
เอา ชัดเจนครับ ชัดเจน
เบาบ่อาจารย์ เบาบ่
หางเบาดีครับ เบาดี
หางเบาดี เบาดี เออ
เบาดีครับ เบาดี
เบาดี ตัวน้อยเลย
จริงก็แคบๆ เบาๆ เลย
ชัดเจน เบาๆ เบา ตัวน้อย ตัวใหญ่
หลวงปู่แดง
เบาดิ
เบา
อ้าว แห่ก่อนละสองเพียงๆ เนี่ย
โอ้ ราคาสองเพียงๆ ว่าดี
ควันของครับ นี่ควันของนั่น รอควันของ
เลาะควันเจ้าของ
ซ่าๆ เบาๆ เลย
ครับ ขวาควัน
ค่อยควัน ค่อยหมุน
ลูกทางด้านซ้ายนะครับ หมุนซ้าย
หมุนซ้ายครับ หมุนซ้าย
เบาๆ
เบาๆ
สำบายดีบ่น้อ
อ้าว บั้งแรกโห่ก่อนเลย
นากันตั้งโน
เออ
แค่เบาๆ เลย ยังไม่ฝ่าเท่าพุ่นเดียว
ตัวน้อยวะ ตัวน้อยวะ
น้อยครับ น้อย
ตัวน้อยมากเลย เบาๆ เอ้า
โอ้ย สร้างอย่างบั้งไฟ 200
โอ้ย อาจารย์ไปเอาเงินเลยอาจารย์
ไป
น้อง
สิบ่สำบายละท่าน
หนาวๆ ร้อนๆ ซะแล้ว
โอ้ย
บ่กินก๋วยเตี๋ยว
110 ผ่านไป
110 ผ่านไปแล้ว
110 ผ่านไป เอ้า
กำลัง
เห็นหน่อยแฮง
เห็นน้อยแฮง กรรมการว่าเห็นน้อยแฮงว่าซั่น
ผมครับผม
ชัดเจนนะครับ
อ้าว บั้งไฟล็อตแรกครับผม
สีขาวดำๆ
อ่า
100 จ่ายเลย
จอจาน จกจ
อ้าว
70 80 เตรียมตัว
ยังสูงอยู่เด้อ
ยังสูงอยู่เด้อ
บ่หมวกราคาไหนหมวก
มีหลายราคาครับ ตั้งแต่ 200 ขึ้นไปไหลไปถึง 60
ครับตอนนี้ก็50แล้ว60แล้ว อีกร้อยนึงเอาตาเปล่ามาเบิ่งในเมฆดำ
อ่ะ ไฟอ่อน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 
ทางลงนะครับจะลงทางด้านทิศ ตะวันออกครับ
ไฟอ่อนหลาย
ตอนนี้อยู่ที่55 60ระยะไม่ไกลครับ
ระยะไม่ไกล
จะลงมาที่ฝั่งขาวจาง
ไฟอ่อนหลายเหียน
ๆเนี่ยตะเปาโบได้
ยับขึ้นอีกหน่อย
นะ ตะเปาพอ
ไม่ฝาเท่า
จุดสูงขึ้นอีกนิดนึง
แอบถึงหมองเนาะ
ตาเปาเนี่ยไม่ขาวโค้งๆนะครับแล้วก็ขาวเป็นเส้นและตั้งสองเส้นคู่นี่
ฮะ มันอ่อน
จะลงทางขวา
มันอ่อน
ผมอยากนั่นที่แรกมันบ่อิ่มน้ำผมไม่ซัดเขาอีก
อ่อน อากาศชื้นไหมนะอากาศชื้น
ขาวโค้งๆเลยนะครับขาวตั้งคู
เบาดีเบาดี
เอาดิเอ้ย
เบาดี
ขออนุญาตนะครับ
300
ขออนุญาตสำหรับราคา200หมูลึดแล้ว
คุ้มประชาว่าจังไหน เอาคุ้มประชาคุ้มประชาร้อนๆหนาวๆเจอกับปูแดง
ต่อไปมานี่ต่อไปเลข6
อาจารย์
อ้าวสองบังนี่เพิ่นบอกนี่เพิ่นเสียแล้วนี่
ตาเปานี่บ่ไกลครับ
250ได้วะ
ลงทางทิศตะวันออก
เบาแห้งอาจารย์เบาแห้ง
เบาแห้ง
เบาแห้ง
เบาแห้งเลย
อาจารย์นี่แพ้อาจารย์
แต่ว่ากันในเศร้าบาทนี่เบา
อ่ะ ชัดเจน บางแรกเป็นไฟอ่อนนิด
ชัดเจนแน่นอน
ไม่ได้เขาบีบเสย
ๆไฟยังเขาเมฆเสยอ้าว เอ้ยเอ้ย
150 150อีก150นี่
เอา อีก60เลยวะ60
60เลยบ่
60เลยวะ
อาจารย์เบิ่งได้บ่ได้บ่ฮู้นะ
อีกร้อยอีกร้อยเนี่ยเบาแห้งเนี่ย
เฮ้ย
ไปน้ำร่มหมุนเนี่ยนะฟ้าไล่ๆเห็นบ่
โอ้อีก60สบาย อีก60สบายเอ้ย
เบาแห้งไฟเนี่ย
เอ้ย300ที่ไฟใส
80
80ก็มายังแล้ว
300ห้องหง300ห้องหง300 300
300ผ่านแน่นอนเนาะ
บอกว่านี่ใจพอเลข300บ่อาจารย์
อ้าว
80ผ่านไป
อ้าว
มันเบาแห้งเนี่ยมันหมุนเนี่ย เนี่ยอาจารย์เนี่ยหมุนเนี่ย
เห็นอยู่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  อ้าว
กินลมมันเกี่ยวขึ้นได้ป่ะเนี่ยเกี่ยวขึ้นได้ป่ะเนี่ย
โอ้ย
เป็นแบบดัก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 แต่
เกี่ยวขึ้นได้ป่ะเนี่ยเกี่ยวขึ้นได้ป่ะเนี่ย
ไฟหมุนไฟหมุน
ตกไกลๆชัดเจนตลอดนะครับ
ใช่
ตามมา
ปึ้ง
โอ้ เลข300กับพ่อยั่ง305คะแนน
ยเป็นจังไดถ้าไปแข็งก็นี่มึงจัง <laughs> เทียนไปตามมาดูที่ตกแถวๆนี้ไปตามมาดูที่
คิดฮอดถึงเงินประธานกลุ่มประสาทเด้อ
ภาษาบางไหนภาษาคุ้มภาษาก็คือมิตรแท้
โอเคนะครับนี่คู่แข่งกันบ่นี่บางนี่เขาฝ่ายตรงมา
ตัวนี้ค่ายเดียวกันค่ายเดียวกัน
กรรมการครับ เลขหนึ่งเลขสอง
แต่ว่าตัวนี้เป็นบั้งไฟเก่าแต่ปีไก่นี่ มือน้ำคนละคน
จะเอาเลขจุดตัวหลังของนาฬิกานะ
เบื้องบางที่สองของทีมงานส.อุบล แต่
จะเอาเลขตัวหลัง
มือน้ำคนละคนมานี่
ตัวหลังของนาฬิกา
ตัวนี้เป็นช่างเมฆ เมฆสีทองเป็นมือน้ำ
ตัวพี่น้อง
ราคาใดบ่ฮู้
ถวายเจ้าปู่265คะแนนคิดว่ามันบ่ฮอด แน่ นี่แถมอีก65 70แผลเดียวจังไหน65 70มันบ่แม่นแผลเดียวเด้อป่ะ นี่กันว่า265แผลเดียว คุยกันนะคุยกันนะ
เออ
ตกลงกันได้บ่
เอาเสวนากันเรียบร้อย
ตกลงกันได้บ่
65แผลเดียว
ครับ ครับผมเป็นบั้งไฟถวายปู่ขออนุญาตนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปู่ตาเจ้าที่เจ้าฐาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนวยอวยชัยโชคหมานนะครับพี่กับน้องบ้านหนองบัวอ้อม หมู่ 1หมู่ 12ขอเลขตัวหลังนะครับ ตัวหลังของนาฬิกาซื้อลอตเตอรี่ ขอให้ทีมงานถวายอีปู่ เลขกำกับ265เม็ดเดียว3 2 1ไป
เรียบร้อยข้างเมืองแนวนี่เมืองไฟแข็งปานนี่เอ้ยรอเบิ่งข้อมานี่
ปูอยู่บนไฟเขาเนี่ย
โอ้ยเบิ่งข้อมานี่มือนำโดยสร้างเมฆข้อลากบ่ลูกลากออกเบาๆลากออกเบาๆลูกเออลากออกไปเลี้ยวเบาๆโอ้ยมันเปียกกันเปียกอาจารย์เปียก
อ้าวแหลมแล้ว เอียงเด้อไหลยาว
เอาเบรกเบรกเบรกเอาเบรกแล้ว
ไหลยาวฟ้าเบียร์นะลูก
เบียดมาใส่ราคาโล260โอ้ยเงาจักหน่อย
เบียดแล้วครับเบียดแล้ว
เบียดแล้ว เบียดแล้ว
ปูนะครับลูกหลานขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนวยไว้
ข้อเปียกโคตร
ครับผม
ข้อเปียกนิด
เบียดในกระเป๋าเนี่ยอาจารย์
ๆเปียกกระเบา เบาวะ
ไปครับ
เขาลังมีดครับ
เขาลังเมฆรอการเช็ค
อาจารย์ด้วย
ฮะ
เขาลังมีดครับ
เขาลังเมฆ
แม่ต่ำๆนะครับนี่
ต่ำๆลังเมฆต่ำๆรอเช็ค
ลังมีดต่ำๆนี่ รอครับรอ
รอเช็ครอเช็ค
ละเบาแล้ว
เบาแล้วเบาแล้วเบา
นิ่ง เบาแล้ว เบาแล้ว
เห็นแล้วนะ อย่าท้วงเด้อ
เบาดี เบาดี เห็นแล้ว
อ้าว ติดแล้ว
อ้าว
นี่ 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 ทางหน้า เอาอยู่ตรงเมฆดำนี่
ทางหน้าตรงเมฆดำ
นี่เมฆดำๆ จะแล้วลงมาขาวๆ นี่ทางหน้าเลยนี่ครับ นี่ลงมานี่ครับ ต้นยูคาเนี่ยครับ เจนนะครับ จะลงมากับตัวเมฆขาวเป็นก้อนนะครับ โอ้ย บัดที่ออกทางนี้ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้หมานนะครับ ที่ทั้งป่ายูคาด้วยกัน
บ่ทันเห็น
พี่ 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 กันตัวเข้าไปไหม
ลงแล้ว ลงแล้ว
ชัดเจนครับ ตามลงมา
ลงแล้ว
เป๊ะ 275
อ้าว ผ่านอีก ข้อไหล 275
เบาอยู่อาจารย์
โอ้ ลงนี่เหรอ
ลงหม่องปลายูคา
โอ้ย เกือบบ่เห็น แต่ว่าข้อไหล
พี่น้องครับ
ปีนี้ผมขอครับ ปีนี้ผมขอ
ครับ สำหรับบั้งไฟที่นำมาแล้ว
เดี๋ยวกลับมาซุ่มค่ายมาเนี่ย หลังจากจูดไปแล้วสองบั้ง บั้ง 305 วิเป็นมือนำของหมอนี่ 305 วิ ไอ้นี่ 275 อีกหมอหนึ่งเป็นคนล่าง
ในแต่ละกลุ่มครับ
นี่ยังเหลือกองอยู่นี่ อยู่นี่อีกสองบั้ง
เอามาจุด
แล้วก็คุณอีกบั้งหนึ่งสั้นอยู่พุ่น แซมเก่าอ่ะ นี่คือทีมงานของศิลป์พิทักษ์
ทะเบียน
ให้สร้างเย็นเป็นคนล่าง เฮ็ดจังได๋ก็ได้ มันแข็งกว่าเก่าหั่น มื้อนี้อากาศเย็น มึงไปเล่นน้ำหลายเด้อ อากาศเย็น
ให้มันแข็งคือค่อยเจ้าของ
ทีมงานศิลป์พิทักษ์ตอนนี้กำลังประคบประหงม สิไปบนเจ้าปู่เจ้าตา มึงซอยเด้อ บักทักซอยพ่อมึงเด้อมื้อนี้ <laughs> จังได๋ก็ขอให้เกินปู่แดง <laughs> ปู่แดงเราไป ปู่แดงเราไป 305 วิเด้อมึง
เก่าเลย แซมเก่าเลย
<laughs> ปู่แดงไป 305 วิเด้อ มึงอย่าอ่อนคอเด้อบักทัก มึงต้องสู้พ่อ ต้องซอยพ่อมึงเด้อเว้ย จูดย้ำขึ้นมาอีกหน่อย
แม่น มันหันจูด
มันอ่อน ให้มันแข็งหน่อย อากาศเย็นมื้อนี้มันจูดสูงกะสิได้แค่ได้อีกหน่อย ทีมงานศิลป์พิทักษ์เบิกฟ้ากำลังทำการแบกไปขึ้นฐาน พอนำทีมน้องไส้ละ <laughs> ตัวนี้มือล่างผู้เก่ากับที่ปล่อยไป 305 วิ
การตลาดของเจ้าของบั้งไฟฟ้าวกลับไปติดต่อที่ศูนย์อำนวยการ แล้วทางศูนย์เวลาถึงจะทำการปล่อย
บัตรเดียว บัตรเดียวเลย
ถ้าบ่มีการลงทะเบียน บ่มีการชำระค่าหาง บ่มีใบจุด บ่มีคะแนนให้ จุดได้แต่บ่ได้มีคะแนนนะครับ กำลัง
พิทักษ์เบิกฟ้า
เป็นบั้งไฟขนาดหน้าสอง
เป็นบั้งที่สามของทีมงาน ส.อุบล โดยศิลป์พิทักษ์เบิกฟ้า มือน้ำ ให้น้ำโดยเฮียน บั้งที่ได้ 305 วิ เบิ่งบั้งที่สองการให้น้ำสิเป็นจังได
ขอให้ทีมงานศิลป์พิทักษ์เบิกฟ้าหนึ่ง จงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป
อ้าว ที่ลี่เสียบฟ้ามึงบาดิ เขาเมฆไปมิดจรัน ลำตัวปล่อยไม่ได้จังซี่ เออ รุ่นข้อเขาเมฆมาเนี่ย เออ หมุนแต่ต้องรุ่นข้อ รุ่นข้อ
ดีดีนะครับ เกลียวดี ทุกอย่างนี่สมบูรณ์หมดนะครับ แต่ว่าบ่สมบูรณ์คือเขาเมฆ บ่เห็นคอ
เอ้า ล่างสูง ล่างสูง เอ้า ล่างสูงแล้ว ล่างสูง
ศีลพิทักษ์เบิกฟ้าหนึ่ง ควันยังติดจางๆ ครับ
ออกมาแล้ว
ศีลพิทักษ์เบิกฟ้าหนึ่ง ควันจาง
หาง
หางดี
เอ้ย นี่
โอ้ 54 วิ ปัด
เฮ้ย 65 75
ฐานว่าแล้วกับบ่ว่า คือบ่เว้ากันแน่ รับหน่อย รับหน่อย
แข็งแข็งจังซี่ จังซี่ ดีเลย แต่ว่าข้อมันอยากไหลจักหน่อยเด้นี่
ก็ถือว่า
ผมอยากเอาขึ้นจักเครื่องเส้นเดียว
วางหางไว้สูง
ก็ลองเบิ่ง
มันแห้ง
โยกขวา
ลองเบิ่ง ลองเบิ่งบั้งนี้ก่อน ลองเบิ่งบั้งนี้ก่อน
ขวา ซ่าๆ เบาๆ
เบาบ่ เอา เบาเบา ฟังบรรยายไปบาดนี้ ศิลป์พิทักษ์ซอยพ่อมึงเด้อ บักทักเอ้ย เออ บักทักซอยพ่อมึงเด้อมื้อนี้
โอ้ ออกมาแล้ว
เบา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  น้ำหนักหางพลิกวน
หางคือเก่าเหมือนเดิมครับ
เอ้า ซอยพ่อเด้อลูก ซอยพ่อเด้อลูก บักทักเอ้ย
65 75
เบาครับ เบา เบา
เบา เบา เบา เบา
180
เอ้า
80 อีก 100 หนึ่ง
สบาย ตาเปล่า
แจ้งฝ่าเท้าลงหัวนะครับ หลักการลงคือเก่าครับ หมุนซ่าๆ เบาๆ ขวา
โอ้ย พุ่น ผมไฟยังอยู่พุ่น
อ้าว พอมันเห็นแล้ว
นั่นดำๆ นั่น มีอยู่นั่น เห็นบ่นั่น
เปิดเลยนะครับ
ดำนั่น โอ้ย ยังเบา ยังเบา ยังเบา
เออ
เห็นหรือยัง เห็นหรือยัง เห็นแล้วบ่
ตาเปาน่ะ ตาเปาน่ะ ตาเปา ตาเปา ตาเปา
ตาเปาชัดเจน ตาเปาชัดเจน
ตาเปาชัดเจนแล้ว 220 ผ่านไป
โอ้ย สูงไฟ ว่าขาวขาวแจ้ง
ฟันธงหน่อย ฟันธงหน่อย
280
75 75
75
โจโลโจสนิทโจโลโจเลย
โจโลเลย
เบาแห้ง
กินก่อนบัง
กินก่อนบัง เฮ้ย <laughs> บักทักทำงานแล้ว บักทักทำงานแล้ว
บ่ธรรมดานะครับ
บ่ธรรมดา
แชมป์เก่าติ
แชมป์เก่า แชมป์เก่า
เอาจังซี่ เลข 305 วิข้ามได้บ่ สิได้ขยับขึ้นมาเป็นที่ 1 บ่
เบ
าอย่างคักเลย
เบาเลยบ่
เนี่ย ไฟเบาอย่างคักเลยเนี่ย
10 ล้านคูณ
บ่เห็น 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 บ่เห็น
เนี่ยเบาคักเนี่ย บั้งไฟเนี่ยเบาคักเนี่ย
โอ้ นี่เห็นแล้ว เห็นแล้ว โอ้ เอ้า 20 วิแล้ว 20 วิแล้ว
305 วิไม่ใช่ปัญหาครับ
เอ้ย
เบาคักไฟ นี่แม่กำไงเนี่ย
ขยับขึ้นมาเป็นที่ 1 แล้วนะครับ
เอ้า ชัดเจน
ขยับขึ้นมาเป็นที่ 1 แล้ว นี่คือความชัดเจนของทีมงานท่านเลขานะครับ 320 ผ่านไป
เอ้า 320 ผ่านไป เอ้า
30 ก็ผ่านแล้ว
เอ้า 330 ผ่านไป นี่
ครับ เคลื่อนตัวนะครับ ตามลงมา คะแนนที่ได้ 340 คะแนน
อ้าว 340 คะแนน โอ้ย บักทักทำงานอีกแล้ว <laughs> มึงเฮ็ดดีเหลือเกิน บักทักเอ้ย